สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ชอบสังเกตดีอย่างไรต่อชีวิต ผู้ฟังทุกท่านครับ การเป็นคนชอบสังเกตจะทำให้ชีวิตเกิดการพัฒนาครับ การที่เราชอบสังเกตทำให้เราได้รับข้อมูลใหม่ๆ มีวิธีการมากขึ้น เกิดไอเดีย มีแนวทางที่สร้างสรรค์ปรากฏ ที่สำคัญจะทำให้เรานั้นไม่ประมาท จะมีเรื่องราวที่มากมายเกิดขึ้นในชีวิต สามารถนำมาผสมผสานเพื่อให้เกิดการสื่อสารได้อย่างดีต่อผู้คนทำให้ชีวิตของเรานั้นทันสมัยและมีความสุข ทำไมการชอบสังเกตจึงดีต่อชีวิต การที่เรานั้น หมั่นมอง หมั่นศึกษา ค้นคว้า เราสามารถนำข้อมูลหรือภาพหรือเรื่องราวหรือเสียงที่ได้ยินนั้นเนี่ย เอามาคิดต่อยอด ก่อให้เกิดการพัฒนา ในทุกการเดินทางนั้น เราจะได้เห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง ข้างในข้างนอก สิ่งเหล่านี้ผู้ที่ชาญฉลาดชอบสังเกตครับ ในระหว่างทางที่เขาสังเกตเนี่ย เขาจะเป็นคนไม่ประมาท แต่ก็ไม่ใช่ระแวงจนเครียด การชอบสังเกตเป็นเสน่ห์ เพราะทุกครั้งเมื่อเราเห็นชื่อ เห็นสถานที่ มีข้อมูล เมื่อมีการพูดคุยหรือสื่อสารกับผู้คน เมื่อเราเอ่ยชื่อ มนุษย์ทุกคนนะครับ เมื่อเขาเห็นว่าผู้ที่มาพูดคุยด้วยติดต่อด้วยนั้นเนี่ย มีการสังเกตเรื่องราวต่างๆ แล้วนำมาสื่อสารได้อย่างมีศิลปะ ก็จะเกิดความชื่นชอบ ชื่นชม ชอบใจ นี่ก็เป็นเสน่ห์ที่ดีเห็นไหมครับ ในขณะเดียวกัน ยิ่งสังเกตมาก ข้อมูลก็หลากหลาย สามารถนำมาสานต่อ ก่อให้เกิดประโยชน์ มีวิธีการเกิดขึ้นมากมาย ในระหว่างทางนี่แหละครับ ไอเดียหรือแนวคิดเนี่ยก็จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนำมาสร้างสรรค์อย่างดีเนี่ย จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นตลอดเวลา และนี่คือเรื่องราวดีๆที่อยากจะบอกกับทุกๆท่านว่า การเป็นคนชอบสังเกต สร้างสรรค์ชีวิตให้ดีได้นะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ